ใครได้รับเลือกเข้ามาแทรกแซงระหว่างคุณกับสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ข้อความจากเซนต์เจอร์เมน โดยแดเนียล สครันตัน ฉันคือเซนต์เจอร์เมนผู้รักษาเปลวไฟสีม่วง คุณอาจมองฉันและเพื่อนร่วมงานของฉันที่นี่ในมิติที่ 12 เป็นแบบอย่างแต่เราทุกคนเคารพคุณและมองว่าคุณเป็นฮีโร่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนื่องจากความท้าทายอันยิ่งใหญ่ที่คุณเผชิญในชีวิตส่วนตัวและในโลกที่คุณอาศัยอยู่แน่นอนว่ามีปัญหาต่างๆมากมายที่คุณต้องเผชิญทั้งในระดับบุคคลและระดับกลุ่มส่วนรวมและตอนนี้เป็นเวลาที่คุณทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการสร้างสรรค์ของตัวคุณเองในฐานะกลุ่มคนจำนวน 8,000 ล้านคนและการสร้างสรรค์ของทุกคนที่มาอยู่ก่อนคุณและเคยใช้เวลาอยู่ในร่างกายบนโลก คุณคือฮีโร่คุณคือผู้เชี่ยวชาญแต่คุณไม่ได้ถูกกำหนดให้ทำทุกอย่างด้วยตัวเองและคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรตั้งแต่ต้น คุณได้รับประโยชน์จากผู้ที่มาอยู่ก่อนคุณและจากทุกช่วงเวลา ที่ผ่านมาที่คุณหายใจในชีวิตนี้ปริมาณของการสร้างสรรค์เชิงบวกที่มีอยู่ในอีเทอร์นั้นมหาศาลมากซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดและเพลิดเพลินได้นั่นคือหนึ่งในภารกิจสำคัญที่เรามีในมิติที่ 12 ในฐานะปรมาจารย์ที่บรรลุธรรมนั่นก็คือการทำให้แน่ใจว่าทุกสิ่งที่คุณสร้างขึ้นนั้นยังคงถูกเก็บรักษาไว้ให้คุณในสภาพที่สมบูรณ์แบบและยังเป็นการแสดงกลอุบายและขั้นตอนที่จำเป็นในการอนุญาตให้คุณสร้างสรรค์ผลงานของคุณเองได้มากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องรออนุญาตและคุณไม่จำเป็นต้องรอให้มีการผ่านกฎหมายที่เอื้ออำนวย คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครสักคนได้รับเลือกให้ดำรง ตำแหน่งในรัฐบาลระดับสูงเพื่อที่คุณจะได้รับผลงานสร้างสรรค์เหล่านั้นมากขึ้นในปัจจุบันของคุณในฐานะปัจเจกบุคคลและเนื่องจากคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบนโลกคุณจึงถูกกำหนดให้เป็นผู้เร่งปฏิกิริยาที่ช่วยให้มนุษยชาติได้รับผลงานเหล่านั้นจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษยชาติต้องการสิ่งที่คุณต้องการในฐานะปัจเจกบุคคลได้แก่สันติภาพเสรีภาพความสามารถในการเป็นตัวของตัวเองความรักความสุขความอุดมสมบูรณ์ความชัดเจนของความคิดการสื่อสารอย่างมีประสิทธิผลและสิ่งที่เรียกว่าบ้านรากฐานความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวความรู้สึกเป็นวิญญาณ ลองนึกดูว่าความปรารถนาทั้งหมดเหล่านี้รวมกันสร้างสิ่งใด ให้กับมนุษยชาติทั้งหมดและลองนึกดูว่าคุณจะเป็นหอนึ่งงานในผู้ที่มองเห็นตัวเองว่ามีความสามารถและถูกเรียกร้องให้ทำให้สิ่งที่จะรับใช้มนุษยชาติทั้งหมดบรรลุผลได้คุณเองก็มีความปรารถนาส่วนตัวเช่นกันและคุณเองก็สามารถทำให้ความปรารถนาเหล่านั้นเป็นจริงได้เช่นกันและเมื่อทำเช่นนั้นคุณก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นและแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าจะได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการในชีวิตมากขึ้นได้อย่างไรและเราทุกคนเห็นว่านั่นเป็นขั้นตอนสำคัญในการทำหน้าที่ผู้นำของมนุษยชาติ อย่าปล่อยให้ใครหรือสิ่งใดมาขัดขวางความสามารถของคุณ ในการบรรลุความเป็นจริงที่คุณเห็นชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณและ ดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติไม่มีสิ่งใดหรือใครก็ตามที่สามารถยืนหยัดระหว่างคุณกับสิ่งนั้นได้แต่คุณอาจ มีความเชื่อบางอย่างที่ต้องเปิดเผยและตรวจสอบคุณอาจต้องการกำจัดอารมณ์ความรู้สึกไม่เป็นมิตรบางอย่างออกจากภายในตัวคุณจากนั้นจึงทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาทั้งหมดการสร้างสรรค์ทั้งหมดการแสดงออกทั้งหมดที่ให้บริการคุณและเพื่อนมนุษย์ของคุณตอนนี้คือเวลาไม่ใช่เวลาที่จะหมดหวังหรือมอบพลังทั้งหมดของคุณไปให้กับใครและพวกเราที่มีชีวิตอยู่ในอาณาจักรที่สูงกว่าอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนเมื่อใดก็ตามที่คุณเรียกหาเรานั่นคือคำสัญญาของฉันที่มีต่อคุณ ฉันคือเซนต์เจอร์เมนผู้ดูแลเปลวเพลิงสีม่วง